ตุ๊กตาอาถรรพ์บนอีเบย์พบเจ้าของใจกล้ารายใหม่ ซี่รี่ย์ของเหตุการณ์น่าขนลุกที่ได้ติดตามตุ๊กตาอาถรรพ์ตัวนี้ไปทั่วสหราชอาณาจักรได้ทำให้ผู้คนขวัญผวาไปตามๆกัน เด็บบี้ เมอริกวัย ห้าสิบ ปี ได้ซื้อตุ๊กตาตัวนี้เมื่อปลายเดือนมิถุนายนจากร้านขายของมือสองในสนนราคาราวสองร้อยกว่าบาท เธอไม่ทราบเลยว่าได้ซื้ออะไรกลับมาบ้านเธอกับคาเมรอนสามีวัย ห้าสิบ ปีของเธออ้างว่าตุ๊กตาได้ทำร้ายเขาในขณะที่เขานอนหลับอยู่ด้วยการสร้างรอยแผลลึกลับบนขาของเขา เดบบี้ยังบอกว่าเธอได้พบตุ๊กตาในจุดต่างๆของบ้านและไม่เพียงแค่คิดว่ามันเคลื่อนย้ายเองได้แต่เธอยังเชื่อว่ามันได้ถอดสร้อยของตัวเองเดบบี้หวาดกลัวจับจิตจนต้องรีบเปิดประมูลบน อีเบย์ เพื่อกำจัดตุ๊กตาหลอนขณะนี้ลีสเตียวัย สามสิบ ปีกลายเป็นเจ้าของผู้รับตุ๊กตาอาถรรพ์มาดูแล เนื่องจากเขาต้องการรู้ว่าตุ๊กตาตัวนี้หลอนจริงหรือไม่ หลังจากชนะการประมูลมาได้ในราคา สามหมื่นแปดพัน บาท พ่อของเขาเริ่มพบรอยขีดข่วนใต้แขน คล้ายกับที่พบบนร่างของสามีของเดบบี้ เพียงสองวันหลังจากได้ตุ๊กตามาครอบครองลีและพ่อแม่ของเขาอ้างว่าไฟในบ้านเริ่มกระพริบแบบแปลกๆ แถมยังได้ยินเสียงประหลาดเกิดขึ้นบ่อยครั้งขึ้นเรื่อยๆ นอกจากนี้สิ่งของในบ้านก็เริ่มแตกหักหรือย้ายที่เองได้ คุณล่ะคะ ฟังแล้วคิดว่าอย่างไร